Lock Lin สตูดิโอ วันนี้เราพาคุณมาแก้บนกันนะครับผม วันนี้เราพามาแก้บนที่ไหนไปไม่ได้นอกจากที่นี้เลยครับผม วัดเจดีย์ไอ้ไข่ครับผม สำหรับวัดเจดีย์ไอ้ไข่ก็กล่าวขานกันว่า ขอได้ไหว้รับนะครับผม วันนี้เราก็ขอได้กันแล้วครับเราก็มาแก้บนกันครับผม นี่ครับปากทางเข้าวัดครับ มีของขายเยอะแยะครับส่วนมากจะเป็นไก่ครับผมไก่นี่คือไอ้ไข่วัดเจดีย์ชอบมากเลยครับ ชอบชนไก่ชอบยิงนก สมัยที่ครั้งยังมีชีวิตอยู่ ตามที่เขาเล่าขานกันมานะครับผม ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะครับ วัดเจริญไปมากเลยครับผม สมัยแต่ก่อนยังไม่เจริญเท่านี้นะครับผม นี่ผู้คนหลั่งไหลกันมาแก้บน มารำกลองยาวมาแก้บนกัน คนเยอะแยะเลยครับวันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญข้างในกัน แต่น้องเบียร์ว่าขอเซลฟี่ข้างหน้ากันก่อนครับผมกลองยาวมันก็ดังดีจังวะ น้องขอถ่ายรูปสักสองสามรูปก่อน ก็จัดให้น้องสักสองสามรูปแล้วครับผม ก็ตอนนี้ตาไข่นะครับไม่ได้ดังเฉพาะปากใต้แล้วนะครับผม ดังไปทั่วประเทศเลยแล้วก็มีชาวมาเลเซียเขามาแก้บนกันเยอะด้วยครับผม
Don't give me what I want, just give me what I need. I give anything, anything to be free. Don't give me what I want, just give me what I need, and I'll be out of your way. Give us a sense of direction.
เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะแล้วก็ แก้บนกันนะครับผม วันนี้บนลูกตัดไว้จำนวนหนึ่งนะครับผม นี่ครับข้างหน้าครับผม คนเยอะครับวันนี้คนเยอะเป็นวันเสาร์ด้วยครับผม คนหลั่งไหลกันมาทั่วสารทิศเลยครับ สำหรับการบนบานศาลกล่าวของตาไข่นะครับ ส่วนมากเขาจะแก้ด้วยลูกประทัดแล้วก็มีไข่นะครับผม เป็นรูปปั้นไข่แล้วก็มี จุดตาล แล้วก็มี คันเบ็ดนะครับผมแล้วแต่ครับแล้วแต่ใครสะดวกอะไรครับผม
Ooh, I've been lost. I just wanna be found. Ooh, I've been lost. I just wanna be Found. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. Give me a sense of direction. Give me a sense of direction. Give me a sense, give me a sense, give me a sense of forward motion. 'Cause we need to keep on going. 'Cause we need to keep on going. We need to be forward thinkers.